คุณรู้จักผู้ชายขายน้ำแถวตลาดโต้รุ่งไหมครับ คนที่เข็นรถเข็นเล็กๆ ขายน้ำผลไม้สดๆ แล้วแต่งตัวสะอาดเรียบร้อย ใส่ผ้ากันเปื้อนสีขาวสะอาด เหมือนเพิ่งรีดมาใหม่ทุกวันน่ะ ผมเจอเขาครั้งแรกก็สะดุดตาเลยครับ เพราะรถเข็นของเขาไม่เหมือนใคร ทุกอย่างดูตั้งใจหมด ป้ายเมนูเขียนด้วยลายมือสวยๆ มีลายดอกไม้เล็กๆ ตรงมุม สีสันสดใส แก้วน้ำก็ใช้แบบย่อยสลายได้ เขาบอกว่าผมไม่ได้อยากขายแค่น้ำครับ แต่อยากให้คนที่ซื้อรู้สึกดีตั้งแต่เดินเข้ามา คนแบบนี้แหละที่คุณต้องรู้จักครับ ไม่ใช่แค่เพราะน้ำผลไม้ของเขาอร่อย หรือเพราะเขาขายดีจนหมดก่อนตลาดปิดทุกวัน แต่เพราะเขาเป็นคนที่มองโลกในแบบที่น่าทึ่งมาก วันหนึ่งผมยืนรอซื้ออยู่คนเดียว พอไม่มีคนต่อคิว เลยได้คุยกับเขายาวหน่อย ผมถามว่าทำไมเขาถึงดูมีความสุขตลอดเวลา ทั้งที่ต้องเข็นรถตากแดด ขายน้ำทุกวันแบบนี้ เขายิ้มแล้วตอบว่า ตอนผมยังทำงานออฟฟิศ ผมมีเงินเดือน มีโต๊ะทำงาน มีแอร์เย็นๆ แต่ผมไม่เคยรู้สึกเลยว่า ผมได้อยู่กับชีวิตจริง ๆ จนวันที่แม่ผมป่วย ผมลาออกมาดูแลแม่ แล้วเริ่มคั้นน้ำให้แม่กินทุกวัน ตอนนั้นแหละที่ผมเริ่มเข้าใจคำว่า ใส่ใจจริง ๆ เขาหยุดไปนิดนึง ก่อนพูดต่อว่า ผมว่าคนเรามีสองทางเลือกในทุกสถานการณ์นะครับ จะมองว่าวันนี้ร้อน หรือจะมองว่าวันนี้ฟ้าสว่าง จะบ่นว่าคนเยอะ หรือจะขอบคุณที่ยังมีคนอยากซื้อของเรา ผมเลือกอย่างหลัง เพราะมันทำให้ผมยิ้มง่ายขึ้นเยอะเลย ฟังเขาพูดแล้วผมเงียบไปเลยครับ เพราะจริงๆ ชีวิตเขาก็ไม่ได้ง่าย เขาต้องดูแลแม่ที่ยังไม่หาย ต้องตื่นแต่เช้ามืดมาคั้นน้ำ ทำเองทุกขั้นตอน แบกของ เข็นรถเอง แต่เขากลับพูดถึงสิ่งพวกนี้ด้วยรอยยิ้ม และน้ำเสียงที่มีแต่คำว่าดีแล้วครับ เขาบอกว่า ผมแค่พยายามมองให้เห็นสิ่งที่ยังดีอยู่ทุกวัน มันไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปนะครับ แต่ทำให้ใจเราไม่แพ้ ผมนั่งฟังเขาแล้วรู้สึกเลยครับว่า คนบางคนไม่ได้รวยเงิน แต่เขารวยหัวใจ รวยความคิด แล้วก็ใช้สิ่งนั้นหล่อเลี้ยงตัวเองได้ดีกว่าคนที่มีทุกอย่าง แต่ไม่เคยยิ้มจริง ๆ ด้วยซ้ำ
ถ้าคุณผ่านไปแถวนั้น ลองแวะไปดูนะครับ ต้นคนขายน้ำผลไม้ที่ไม่ได้ขายแค่น้ำแต่ขายรอยยิ้ม และมุมมองที่ดีให้กับคนที่แวะมาทุกวัน และถ้าคุณถามว่าผมรู้ได้ยังไงว่าคนคนนี้มีผลกับคนอื่นขนาดนั้น ผมก็คงตอบว่า เพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในคนเหล่านั้น วันนั้นผมแค่เดินหาน้ำดื่มหลังเลิกงานครับ ใจมันเหนื่อยๆ เบื่อๆ จากวันธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยสักอย่าง ทั้งงานที่ค้าง ทั้งเรื่องบ้านที่วุ่นวาย แล้วก็ความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ ว่าทำไมมันถึงหนักหัวขนาดนี้ จนผมมาเจอรถเข็นของเขา รถเข็นที่ดูเรียบง่าย แต่สะอาด สบายตา เหมือนเจ้าของตั้งใจจะให้มันเป็นมุมเล็กๆ ที่อบอุ่นในตลาดที่แสนวุ่นวาย ผมไม่รู้หรอกครับว่าทำไมถึงรู้สึกอย่างนั้น แค่ยืนอยู่ตรงนั้นก็รู้สึกเหมือนได้พัก ผมสั่งน้ำฝรั่งปั่น แล้วเขาถามผมด้วยน้ำเสียงสุภาพว่า อยากได้แบบเปรี้ยวสดๆ หรือหวานนิดๆ ดีครับ มันเป็นคำถามธรรมดานะครับ แต่ตอนนั้นมันเหมือนใครสักคนถามผมว่า วันนี้คุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหน ผมยืนรอน้ำแล้วได้ยินเขาคุยกับลูกค้าคนอื่น คำพูดของเขาไม่ได้ซับซ้อนอะไร วันนี้ร้อนดีนะครับ ฟ้าใสเลย คนเยอะก็ดีครับ ได้คุย ได้เจอกัน ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่เบาสบายอีกวัน แค่ประโยคพวกนั้นครับ ที่ทำให้ผมกลับมาคิดใหม่ว่า บางทีสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราหนัก มันอาจไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นหรอก แต่อาจเป็นวิธีที่เรามองมันมากกว่า หลังจากวันนั้น ผมไม่ได้เปลี่ยนชีวิตแบบพลิกหน้ามือเป็นหลังมือหรอกครับ ผมก็ยังทำงานเดิม ตื่นเวลาเดิม ฝ่ารถติดเหมือนเดิม แต่ผมพยายามเปลี่ยนมุมมองเล็กๆ ในแต่ละวัน ผมเริ่มทักยามที่หน้าออฟฟิศ เริ่มฟังเพลงที่ทำให้รู้สึกดีตอนรถติด เริ่มขอบคุณตัวเองทุกคืนที่ผ่านวันหนึ่งมาได้ ไม่ว่าจะดีหรือแย่แค่ไหน และทุกครั้งที่ผมรู้สึกแย่เกินไป ผมจะนึกถึงประโยคนึงที่ต้นพูดไว้ ผมแค่พยายามมองให้เห็นสิ่งที่ยังดีอยู่ทุกวัน มันไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไปนะครับ แต่ทำให้ใจเราไม่แพ้ เขาไม่ได้รู้ตัวหรอกครับ ว่าเขาเปลี่ยนใครบางคนไปได้มากขนาดไหน แต่ผมรู้ตัวดีว่า น้ำแก้วนั้นไม่ได้แค่ดับกระหาย มันเปลี่ยนมุมมองทั้งชีวิตของผมเลย เพราะงั้นถ้าวันไหนคุณรู้สึกหนัก รู้สึกเหนื่อย ลองแวะไปหาผู้ชายที่ชื่อต้น คนที่ยิ้มง่าย พูดน้อย แต่จริงใจคนนั้นดูนะครับ คุณอาจจะได้แค่ได้น้ำเย็นๆ ดื่ม แต่อาจได้ใจเย็นๆ กลับมาด้วย